มรณะ มัน ไม่ได้อาศัยอะไรอื่นอาศัยความโง่ คืออวิชชา อันนั้นแหละปู่ทวดย่าทวด ของวัฏสงสาร ดังนั้นกองทุกข์มันจึงมีขึ้นคือนามและรูปอันนี้ กรรมของมัน ปัก ลงใส่กรงของมัน เหนียวแน่น มันมีสิบสองกรรม ได้แก่ปฏิจจสมุปบาทธรรมสิบสอง มันจะกระเทือนกันทีเดียวล่ะ ในเมื่อ ให้กำหนด นามและรูปเป็นปริญญากิจในสัจจะข้อที่หนึ่ง มันจะกระเทือนสมุทัยสัจเพราะการกำหนดรู้อย่างนั้น มันเป็นการเจริญมรรค ภาคผลมันคือนิโรธ ดังนั้นผมจึงเขียน ให้หลวงพ่อ เอานะปริวัติสามอาการสิบสอง ทุนะผมบอกให้เขียนท่านกำหนดทุกขสัจคือนามรูปนะ แล้วมันจะกระเทือนอะไร มันจะกระเทือนสะมานี่คือมันจะกระเทือนสมุทัย มะมัคนินิโรธ ดังนั้นพูดอย่างนั้นเราไปเข้าใจได้เมื่อไหร่ เวลามาแสดงธรรมะไพบูลย์จะเริ่ม ภาคเช้าวันนี้ ธรรมะ ไพเราะพบพิงเต็มที่แหละ เพราะไม่ให้ท่านวางพระไตรลักษณ์ ไม่ให้ท่านวางอาวุธ เปรียบเสมือนขวานฟ้าทีเดียว เพราะในเมื่อเจริญ วิปัสสนา วิปัสสนาก็จะเจริญให้ในเมื่อวิปัสสนาเจริญเต็มที่ภาวะวิปัสสนา มันจะมาตั้งขึ้น ก็จะถูก เจ้าอวิชชา มากางกั้นอีก เมฆระลอกที่สอง ที่สาม ปิดบังท้องฟ้าไม่ให้ทอแสง โลกก็ขมักขมัวเหมือนกับเดี๋ยวนี้ เพราะ แสงพระอาทิตย์ยังไม่ครบ นั่นผมจึงฝากเป็นปัญหาให้พวกเรา กลับเข้าไปที่แล้วจะได้ไปตามดูวิปัสสนูปกิเลสนี้สหายของวิปัสสนา มันเป็นตัววิปัสสนาต้องเกิดแน่แน่ ทีนี้ท่านจะต้องทำพละธรรมอินทรีย์ธรรมของท่านให้สม่ำเสมอกัน ศรัทธากับปัญญา วิริยะกับสมาธิ สติมากเท่าไรได้จริงดิ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์ธรรม พละธรรม องค์ธรรมเหมือนกัน ท่านจะเอามาเป็นใหญ่ ในการภาวนาธรรมนี้ เอามาเป็นกำลัง ในการภาวนาธรรมนี้ ทีนี้ในเมื่อศรัทธากล้าสติกล้า ความเพียรกล้า มันเพื่อต้องการอยากจะให้เกิดการตรัสรู้คือโพชฌงค์ มิใช่อื่นไกล ดังนั้นปัญญานั้นมันจะวิเคราะห์วิจัยไม่หยุดไม่ยั้ง เราเลยลืมเฉลียวใจ สังคตธรรมปัญญาตัวนี้ หลับไม่ได้ กินข้าวไม่อร่อยอร่อยเลย เพราะมัน เน้นหนัก มันจะทำตัวของมันให้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ใน ในจิตสำนึกเพราะมันรู้แท้รู้ถูก แต่ เราไม่ได้เฉลียวใจมิจฉาญาณะ รู้แบบที่ ไม่หยุดไม่ยั้งหาความสงบไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะเข้าไปแทงทะลุปุโป่ง ในปัญญาอันนั้น ปัญญาธรรมอันนั้นปัญญาโง่ แต่มันจำเป็นจะต้องเกิดนะครับ แต่ทีนี้ถ้าผมไม่พูดว่าปัญญาธรรมอันนั้นปัญญาโง่ มันก็ทำลาย มิจฉาญาณะไม่ลง ท่านทิ้งอะไรผมเดียวแหละ ท่านทิ้งอะไร ในเมื่อมันเกิดปัญญาโง่อันนั้น มันเกิดความเพียรโง่อันนั้น คือมันไม่พอดี ถ้าทิ้งพระไตรลักษณ์แล้วมันไม่พอดีหรอกครับ ท่านทิ้งพระไตรลักษณ์ครับ ไม่ใช่ทิ้งอันอื่นอันใด ดังนั้นขวนฟ้าจึงไม่มีจึงไปหลงวิปัสสนูเข้าวิปัสสนาก็หยุดชะงัก ปัญญาซึ่งเป็นสังคตธรรมสังคตธาตุสังคตปัจจัยปรุงแต่ง จิตอันนั้นจึงไหล หลับไม่ลงเสียแล้ว ทำไมไม่ เอาอาวุธฟันเปรี้ยง ดังนั้นผู้ที่เคยติดมาแล้วเอาไปฟันได้เลยนะครับ ผู้ที่ยังไม่เกิดแบบที่ว่านี้ ไปเจริญให้มันเกิดครับ ให้วิปัสสนูมันเกิด นั่นแหละจะต้องหาครูหาอาจารย์ ผู้ชำนิชำนาญ ทั้ง ปริยัติและทั้งปฏิบัติ อย่าไปทำตามใจถ้าไปทำตามใจไปจ้าเอวิปัสสนูอย่างนี้หรอ แม้แต่เจริญวิปัสสนาแล้ว ท่านทิ้งอะไร ผมจะบอกทันทีเลยไม่ใช่เจริญวิปัสสนาปัญญาบ้าบ้า นั่นแหละมิจฉาญาณะในที่นี้ ทำไมจึงว่าปัญญาบ้าบ้า เพราะ เราฟังยังไม่ถนัด สังคตธรรมก็ได้แก่ตัวปัญญานั้น มันจึงมาเป็นวิปัสสนูทำให้วิปัสสนานั้น ปรากฏไม่ได้หยุดชะงักอยู่แค่นั้นมีแต่จะถอยหลังถ่ายเดียว ครับ ไม่เฉลียวใจปัญญาก็เป็นอนัตตาธรรมปัญญาก็เป็นทุกขตาธรรมปัญญาก็เป็นอนิจจตาธรรม วันนี้ไพบูลย์เขา ไม่ให้พวกเราผู้ภาวนานั้น ทิ้งพระไตรลักษณ์ไม่แต่ประการใดนะ เวลามันเกิดอะไรอะไรขึ้น อาวุธที่จะเป็นขวานฟ้า เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ถึงจะใหญ่ ขนาดเขาสิเนรุรา ขวานฟ้าคือ ทุกขังอนิจจังอนัตตาอันนั้นแหละ ตัวปัญญานั้นจึงจะ ไม่ถูกวิปัสสนูเข้าครอบงำ เปี้ยงลงก็จะแตกทันที มันจะแตกเป๊ะเป๊ะทันที เหมือนพระฟ้าผ่าละครับ อย่าทิ้ง วิปัสสนานั้น จึงขึ้นด้วยสมชนญาณนะครับ หรือสามัญลักษณะนี้ผมฝากเมื่อคืนนี้ฝากปัญหา ท่านทิ้งอะไรผมบอกอย่างนั้น ท่านทิ้งตัววิปัสสนาคือพระไตรลักษณ์ ไปครับเอาละ นิมนต์กลับเลย ครับตั้งใจ